สวัสดีจ้าทุกคนกลับมาพบกับช่อง Ngamcheewa Channel หลังจากที่เราลองไปกินชาไทยปั่น Brown sugar เมนูต้อนรับฮัลโลวีนแล้วอร่อยดีค่ะ ลองมาทำกินเองกันดูบ้าง วันนี้มาเริ่มกันที่แก้วใหญ่ ยี่สิบสอง ออนซ์ก่อนเลย ใส่ผงชาไทยลงไป สอง ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ ใครชอบเข้มมากๆก็สามารถตักพูนได้ ถ้าเน้นกลมกล่อมก็ตักพอดีช้อนค่ะ น้ำร้อนเดือดจัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ชักชา สามถึงสี่ รอบแช่ชาไว้เลย สอง นาที จากนั้นก็บีบสกัดน้ำชาให้ได้ เก้าสิบ มิลลิลิตร หรือ สาม ออนซ์นะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อน ใส่พูนๆเลยนะ แต่ถ้าชอบหวานน้อยเนี่ยใส่พอดีช้อนนะ จากนั้นก็นมข้นหวานจ้า สามสิบ มิลลิลิตร หรือ หนึ่ง ออนซ์ ตามด้วยนมข้นจืด สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ หรือใครชอบมันแบบเยอะๆมากๆอ่ะ ใส่ครีมเทียม หนึ่ง ช้อนโต๊ะได้ จากนั้นก็น้ำแข็ง หนึ่ง แก้วครึ่ง แก้วใส่ ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ เทชาไทยลงไปแล้วก็เอาไปปั่นให้ละเอียดได้เลยจ้า สำหรับ brown sugar จะใช้ของติ่งฟงนะคะ ถูกและดีค่ะ ราคาเป็นมิตรภาพมากๆ เอาขวดแช่เย็นไว้เลยค่ะ ลาย brown sugar ก็จะชัดและติดทนนานมากขึ้นค่ะ จากนั้นเราก็จะแบ่ง brown ครึ่งหนึ่งสำหรับตกแต่งขอบแก้ว แล้วก็เทชาไทยปั่นลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วทีนี้ brown ส่วนที่เหลือเราก็จะมาตกแต่งด้านบน หรือถ้าเกิดใครแบบขี้เกียจ ใส่ปั่นทีเดียวพร้อมกันก็ได้นะ แต่สีชาไทยจะไม่สวยค่ะ ถ้าปั่น brown sugar ไปด้วย สีชาส้มจะเป็นน้ำตาลน้ำตาล แก้ว สิบแปด ออนซ์ ชาไทย สอง ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร ชักชา สามถึงสี่ รอบ แช่ชาไว้เลย สอง นาที บีบสกัดน้ำชาได้ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะแบบไม่พูนค่ะ หรือใครชอบหวานน้อยก็ใส่ครึ่งช้อนพอ นมข้นจืด สามสิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวาน ยี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ผสมให้เข้ากันใครชอบมันจะเพิ่มนมข้นจืดหรือเพิ่มครีมเทียมก็ได้ เสร็จเรียบร้อยก็เอาเข้าเครื่องปั่นให้ละเอียดยิบจ้ะ Brown sugar ใช้อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิลิตร ตกแต่งลาย brown ข้างแก้วแล้วก็เทชาไทยปั่น top ด้วย brown sugar ข้างบน หรือว่าเพื่อนๆจะเอา brown sugar เทรองก้นแก้วก็ได้นะ แต่ว่าวิธีนั้นน่ะตอนกินจะคนผสมกันยากนิดนึงค่ะ แก้ว สิบหก ออนซ์ ชาไทย หนึ่ง ช้อนโต๊ะครึ่งค่ะ ตักพูนช้อนขึ้นมา จากนั้นก็น้ำร้อน เก้าสิบ มิลลิลิตร ชักชา สามถึงสี่ รอบ แช่ชา สอง นาที สกัดน้ำชาให้ได้ หกสิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ มาเติมน้ำตาลทราย หนึ่ง ช้อนโต๊ะพอดีเหมือนกัน คนผสมน้ำตาลทรายให้ละลายนะจ๊ะ แล้วก็มาเติมนมข้นจืด สามสิบ มิลลิลิตร ต่อด้วยนมข้นหวาน ยี่สิบ มิลลิลิตร ค่ะ เกลี่ยออกมาให้หมดถ้วยแล้วก็ผสมให้เข้ากัน เอาไปใส่เครื่องปั่นได้เลย ชาไทยสีส้ม สีสะใจมากๆเลย Brown sugar เราใส่ลงไป สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ เทชาไทยปั่นใส่ให้เต็มแก้วเราก็จัดทรงด้านบนนิดนึงค่ะ ให้เขาเป็นภูเขาไฟขึ้นมา จากนั้นเราก็จะโรย brown sugar ที่เหลือด้านบน หรือใครอยากควบคุมทิศทางของ brown sugar ให้เป็นลายสวยๆกว่านี้เนี่ย สามารถเอา brown sugar ไปใส่ขวดบีบหรือว่าขวดซอสก็ได้ค่ะ จะ control ง่ายกว่าแบบเทใส่แก้ว เสร็จเรียบร้อยรสชาติของชากับ brown sugar จะพอๆกันนะคะ ไม่มีอันไหนเด่นกว่าอันไหน brown sugar ก็ไม่ได้ทำหวานแหลมมากจนเกินไปค่ะ ได้กลิ่นหอมของน้ำตาลทรายแดงแล้วก็ได้กลิ่นหอมของชาผสมผสมกันไปสูสีกันมาก รสชาติชายังชัดเจนอยู่นะคะ แต่ว่า texture ความฝาดนิดๆของชาติดปลายลิ้นตรงนั้นจะไม่มีนะ หรือเอาไปปรับรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามเพจชามาลีและ YouTube Ngamcheewa Channel ให้ด้วยค่ะ ครั้งหน้าเจอกัน